สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวโลก เมื่อทีมไทยชนะเกมแรกในสนามที่สอง เอาชนะแคนาดาในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง โดยในสนามที่สองนะครับก็มี เจ้าภาพอย่างฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพนั่นเองนะครับ และในเกมก็มีแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์จำนวนหนึ่ง มาร่วมใจร่วมเชียร์ทีมไทยของเราด้วยนะครับ แม้จะไม่เต็มสนามเนาะแต่นั่นก็พอช่วยกดดันทีมแคนาดาได้อยู่บ้างนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะเนาะว่า อ่า ตอนนั้นช่วงเวลานั้นนะครับ ที่เราแข่งกันเนี่ยเป็นช่วงที่คนฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่นะครับกำลังทำงานทำการกันอยู่นะครับเลยทำให้ไม่มีเวลามาเชียร์ทีมไทยกันนะครับ เห็นบางคนบ่นๆว่าเฮ้ยไม่เห็นเต็มสนามเลย เอิมอยากจะบอกนะครับว่า เฮ้ยนั่นมันทีมชาติไทยไม่ใช่ทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับ พวกเขามาเชียร์ก็บุญแล้วนะครับ เออ <laughs> อะไรจะเยอะแยะขนาดนั้นนะครับนะ โดยในเกมเมื่อวานนี้นะครับ ทีมไทยของเราก็สามารถเอาชนะเกมแรกไปได้นะครับ ก็ลองไปฟังเพื่อนๆชาวโลกกันดูนะครับว่าจะคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ ไปลองฟังกันเลยนะครับผม มาที่คอมเมนต์แรกกันนะครับผม พรพันธ์สร้างความประทับใจอย่างมาก สาวไทยรุ่นใหม่ทำได้ดี มารอดูกันว่าแมตช์กับญี่ปุ่นจะเป็นอย่างไร หากทีมไทยสามารถชนะได้ ฉันหวังว่าการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกจะอยู่แค่เพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้น คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ นักตบไทยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีความแข็งแกร่ง มีเจตจำนง และพวกเขาทั้งหมดสร้างทีมที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ ฉันมาจากอินโดนีเซีย รักวอลเลย์บอลไทย คุณทำให้เราเนี่ยภูมิใจในฐานะเพื่อนประเทศอาเซียน เกมวอลเลย์บอลของคุณเนี่ยน่าทึ่งและมหัศจรรย์ คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ ไทยมีเกมรับที่ยอดเยี่ยม รวดเร็ว และได้สกอร์จากการตบผ่านบล็อกของแคนาดา ไม่สามารถต้านทานได้เลย แคนาดามักจะเสิร์ฟไม่ดีและถูกไทยขัดขวาง คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ เหลือเชื่อมาก เหมือนนักตบไทยสามารถคาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอีก สาม วินาที สตาฟโค้ชที่ยอดเยี่ยม ฉันจะรอชมอยู่แถวหน้าสุดในเกมไทยและญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ ฉันรักทีมไทยและทีมแคนาดา มันยากจริงๆสำหรับฉันที่จะเลือกเชียร์ใคร เกมที่สวยงามมาก มีการป้องกันที่ยอดเยี่ยม และใครก็ตามที่เร่งความเร็วได้มากที่สุด จะเป็นผู้ชนะ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีม ฉันรักพวกเขาทั้งหมด คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ การประสานงานของไทยดีมาก สมควรแล้วที่ได้รับความสำเร็จ คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม ตื่นเต้นกับการชมการเดินทางของทีมไทยจนถึงตอนนี้ ทำต่อไป ดีใจที่ได้เป็นสักขีพยาน คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ ลองนึกภาพการแข่งระหว่างไทยกับญี่ปุ่น ต้องเป็นการป้องกันระดับโลก รอไม่ไหว คอมเมนต์ถัดมาครับ อยากดูไทยกับญี่ปุ่นจริงๆ เกมนั้นคงต้องใช้เวลาเล่นประมาณ ห้า ชั่วโมง เพราะว่าบอลไม่ตกพื้น คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ สิ่งสำคัญที่ต้องแก้ไข แคนาดาทำผิดพลาดในการเสิร์ฟบอล และนั่นก็เป็นการแจกคะแนนค่อนข้างมาก ไทยเหนือกว่าทุกด้าน คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม ไทยแลนด์ ลุยเลย ฝีมือระดับโลก ชาวเอเชียนั้นยอดเยี่ยมมาก กอดแน่นๆจากเยอรมัน คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ ฉันหลงรักทีมสาวไทยมาก นับถือจริงๆจากสเปน คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม เยี่ยมไปเลย ทีมไทย แต่ก่อนรูปร่างผู้เล่นของเราก็เหมือนกับทีมของคุณ แต่ตอนนี้รูปร่างผู้เล่นของเราเลียนแบบไอดอลไปหมดแล้ว รู้สึกไม่มีความหวังในปีนี้สำหรับทีมเกาหลีของเรา น่าทึ่งมากที่ทีมไทยซึ่งมีร่างกายขนาดเล็กกว่า สามารถแสดงออกมาได้ขนาดนี้ อัศจรรย์มาก คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ แคนาดา คุณต้องลดความผิดพลาดให้เหลือน้อยที่สุดในนัดต่อไป คอมเมนต์ต่อมากันครับ ลิเบโร ทีมชาติไทย เพิ่งเห็นเธอครั้งแรกในรายการนี้ เธอรับมือกับการตบได้ดีมาก สามารถทำให้เพื่อนเล่นต่อได้อย่างสบายๆ ผู้รับบอลไทยหมายเลข ยี่สิบสอง ประทับใจในการตีบอลของเธอจริงๆ คอมเมนต์ต่อมากันครับ ขอขอบคุณทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยมากๆ ที่มอบความสุขและความตื่นเต้นให้กับประเทศชาติในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ทีมอันดับที่ สิบสี่ และ สิบห้า แข่งขันกันแต่มีความแตกต่างกันอย่างมาก แคนาดาทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในนัดนี้ จากการเสิร์ฟและลูกแรกไม่ดี และไทยได้คะแนนจากบอลข้ามเสาและมีเกมรับที่ดีมาก คอมเมนต์ต่อมากันครับ ไทยแลนด์เป็นทีมที่คาดไม่ถึงที่สุดในวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ ฉันต้องบอกเลยว่าผู้เล่นชาวไทย โค้ชและทีมงานของคุณนั้นยอดเยี่ยมมาก ฉันรู้ว่าพวกคุณคงจะเหนื่อยกับการแข่งขันที่ยาวนาน แต่คุณไม่เคยยอมแพ้ ทีมชาติไทยและนักตบรุ่นพี่ เจ็ด คน พัฒนาวอลเลย์บอลมา ยี่สิบ ปีแล้ว ถึงเวลาที่ทีมไทยจะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก อดทนอีกนิดเดียวเท่านั้น พวกคุณเกือบจะอยู่ที่นั่นแล้ว สู้ๆทีมไทย คอมเมนต์ต่อมากันครับ สาวไทยทีมนี้แข็งแกร่งกว่าทีมแคนาดาเกินไป ความพ่ายแพ้เป็นสิ่งที่ฉันยอมรับในฐานะชาวแคนาดา ต้องฝึกให้หนักขึ้น คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ เราสามารถพิจารณาแคนาดาเป็นทีมใหม่ในวอลเลย์บอลเนชั่นลีก แต่เราควรให้เครดิตพวกเขาในการต่อสู้ที่ดีกับทีมที่มีชื่อเสียงอย่างทีมไทย เป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับผู้เล่นชาวแคนาดาที่จะพัฒนาทักษะของตนในทุกด้านอย่างต่อเนื่อง ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีมสำหรับการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ความแข็งแกร่งของรอยยิ้มและความสุขในการเล่นวอลเลย์บอล ไม่สามารถกดดันทีมไทยได้ คอมเมนต์ต่อมากันครับ ทีมไทยไม่ใช่ทีมรองอีกต่อไป พวกเขาสามารถเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่ได้ ใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไป คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ ว้าว ความสูงแตกต่างกันมาก ฉันจะอายมากถ้าฉันเป็นชาวแคนาดา เพราะไม่สามารถเอาชนะคนตัวเล็กกว่า คอมเมนต์ต่อมากันครับ ทีแรกนึกว่านุสราเล่น เซตเตอร์ของพวกเขาวันนี้มีร่างกายแบบเดียวกับเธอ คอมเมนต์ต่อมาครับ หวังว่าจะมีแต่ทีมเบลเยียมที่ไทยแพ้ มันจะเป็นประวัติศาสตร์ใหม่ คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ในรายการนี้ฉันชอบทีมไทยที่สุด สุดยอดนักกีฬาและพวกเธอก็สวยด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ เยี่ยมยอดอีกครั้ง ฉันจะไปดูทีมไทยปะทะญี่ปุ่นและอเมริกา มันจะเป็นแมตช์ที่ยิ่งใหญ่อีกครั้ง ความเร็วและกลยุทธ์ในการต่อสู้โดยพลังอันยอดเยี่ยม และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ไปลองฟังกันเลยนะครับ ทีมไทยมีแฟนฟิลิปปินส์เยอะมาก และฉันก็เป็นหนึ่งในนั้น ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวโลกนะครับผม ก็เป็นคลิปที่สองที่ทำกับเกี่ยวกับแคนาดานะครับผม เป็นการตื่นมาตอนเช้าแล้วก็ยังเบลออยู่เลยนะครับ <laughs> นะฮะถ้าพูดผิดพูดช้าพูดเหนือพูดอะไรฟังแล้วไม่เข้าหูก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม คือที่จริงไม่ได้ตื่นเช้าหรอกตื่นตั้งแต่ตีสองแล้วนอนไม่หลับนะ ดูนั่นดูนี่ไปพยายามจะนอนก็นอนไม่หลับนะ <laughs> ไม่เข้าใจร่างกายตัวเองนะครับผมโอเคครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปนั้นก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย โอเคครับ คลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้ากันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ